FC ที่รักครับ ตอนนี้ผู้พันสัปเหร่อได้เดินทางมาที่ ราชบุรีนะครับ มาเห็น ห้องแถว ก็คงจะหลายปีแล้วนะครับนี่ มันสื่อให้เห็นว่า เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นของธรรมดานะครับ จากเมื่อก่อนเคย สวยงาม มีคนอยู่ มันให้สื่อให้เห็นว่า เหมือนกับชีวิตคนเรา เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เสื่อมสลายไปตามกาลเวลานะครับ